ที่วางโชว์นี่มีเก็บไว้อยู่ นี่ที่เรียกเข้ามาเพื่อว่าเดี๋ยวมันจะแตกตื่นเดี๋ยวร้านผมเสียหายเพิ่มนี่ เออรังดีว่า เครือเดียวกันป่ะ
ไม่ครับ
รู้จักกันไหม
ไม่รู้จัก
เขาเขาก็เข้าจับพร้อมกัน
ครับเพราะถ้าถ้าถ้าของกันแล้วผมไม่ไม่ซีเรียสเลย
ไม่หมายหมายถึงว่าเรารู้จักเขาไหมล่ะ
ไม่รู้จักครับ
หมายถึงเราเจ้าของร้านใช่ไหมล่ะ
ผมครับคนเดียวเขาเหรอ
อันนี้ผู้บังคับบัญชาผมนะท่านป้องกันจังหวัดนะครับทำความสะดวกนะครับถึงการลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย
ไม่ต้องดูอันนี้ดูอันนี้
เจ็ด พอพาน
อืม
น้องครับอันนี้เราขายมานานหรือยังครับ
ขายมาได้ครึ่งปีครับ
ครึ่งปี
ประมาณเกือบปีครับ
ขายราคาเท่าไหร่มันราคาเดียวกันไหม
ราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกัน อุปกรณ์นะนะ แล้วน้ำยามันขวดเท่าไหร่
ราคาร้อยสี่สิบบาทครับ
ร้อยสี่สิบบาท
ครับ
ตัวมันสี่ร้อยใช่ไหม
เนี่ยสามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบ น้องเคยโดนคดีอะไรมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยใช่ไหม
มีเวลาให้น้องอีกประมาณสองชั่วโมงนะแค่นี้นะจะได้เออติดต่อไว้เออถ้าเผื่อพนักงาน
แล้วมีสาขาอื่นได้ไหมเนี่ย
ผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่มี
เอาใส่ลังนู้นด้วยมันล้นยอดขายวันนี้ได้ประมาณเท่าไหร่ เออ
อันนี้เป็นรายละเอียดนะครับ อุปกรณ์ในการดูดทั้งตัวบุหรี่และน้ำยา นะครับนี่คือ
บัญชีใช่ไหม
อ่าอันนี้เป็นเงินล่อซื้อนะครับ ดูนะว่าเขาเอาใจรังจริงนะดูแล้วตอบหนูจะได้รอด
อ่า ไม่ใช่ผมเออ แล้วอันนี้เขาเปิดขายมานานยังครับ
ผมไม่แน่ใจนะพี่
แล้วน้องมาอยู่ที่นี่นานยัง
วันนี้วันแรก
ฮะ
วันนี้
ข้อมูลที่เขาได้มาไม่ใช่
เราส่วนตัวหลงมาเดี๋ยวให้ให้ เสียงว่าเสียหายเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวได้เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไร ลงเข้าไปเพิ่มไหนเลย ไม่มีไม่มีไม่มีพ้นไง
แน่นอนจริงเลย
เพราะร้านร้านนี้มันมีเครือข่ายครับเดี๋ยวก็กลัวเดี๋ยวส่งข้อมูลไปร้านอื่น
สวัสดีครับ
แดงอ้าว
นี่ก็ออกองุ่น
องุ่น
ใช่
อ่า
ต้องต้องมา mix กันถึงจะดูดได้ส่วนตัวสำเร็จแบบนี้กินได้เลย
ยาแก้ไอชนิดน้ำเชื่อมผสมน้ำกระท่อม
เราขายด้วยเหรอ
นี่คืออะไรโดเรมอน ครับก็เนื่องจากนะครับได้รับการแจ้งเบาะแสนะครับจากทางผู้ปกครองของนักเรียนนะครับรวมถึงผู้บริหารสถานศึกษาต่างๆ ที่อยู่ในบริเวณพื้นที่รวมทั้งที่อยู่ในพื้นที่อำเภอสามชุกนะครับว่า ลูกหลานนะครับซึ่งเป็นเยาวชนในพื้นที่ช่วงนี้ก็ มีการ เสพ บุหรี่ไฟฟ้าหรือสูบบุหรี่ไฟฟ้ากันเพิ่มจำนวนมากขึ้น ซึ่งเป็นที่หนักใจของทาง คณะครูของผู้ปกครองนะครับว่า จะทำยังไงบ้างอำเภอจะช่วยเหลืออะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็เป็นที่มาในการประกอบกับ นโยบายของทาง ผู้บริหารระดับสูงไม่ว่าจะเป็นทางกระทรวงมหาดไทยทางกรมการปกครอง หรือทางจังหวัดสุพรรณบุรีเองนะครับ ก็ได้ เห็นชอบว่าควรต้องดำเนินการนะเพื่อให้สิ่งต้องห้ามเหล่านี้หมดไปจาก สังคมไทยเรา